ภรรยาดาราดัง เตือนมิจฉาชีพแอบอ้างไลน์ผู้เสียหายร้องศูนย์20,000 ดาราคนดังหลายคนถูกนำภาพและชื่อไปแอบอ้างหลอกประชาชน จนเจ้าตัวต้องรีบออกมาชี้แจง เช่นเดียวกับเคสล่าสุดทางด้านแจงปุณสาภรรยาแจ๊สชวนชื่น ที่ล่าสุดโพสต์อินสตาแกรมเผยมิจฉาชีพแอบอ้างไลน์ไปหลอกเงิน โดยอธิบายเคสนี้ว่า ขอแจ้งเตือนนะคะทุกคน ตอนนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างไลน์แจงนะคะ โดยใช้ ID เป็นเบอร์โทรศัพท์สำหรับรับงาน แต่ความเป็นจริง คือแจงไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์เป็น ID ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพนำไปแอบอ้าง เคสเมื่อวานคือมีผู้เสียหายโทรมา เรื่องจ้างแจ๊สงานรีวิว เสื้อผ้าเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาท และมีการโอนเงินไปยัง MOL Payment ซึ่งเลขบัญชีไม่ใช่ชื่อบริษัทของแจงกับแจ๊สแต่อย่างใด ตอนนี้ทางเรากำลังเตรียมดำเนินการทางกฎหมาย และหากลูกค้าท่านใดต้องการติดต่องาน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่รายละเอียดบน IG แจงเท่านั้นนะคะ วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไปแต่โรงพัก ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจให้แม่แจงจำนวนมาก พร้อมบอกคนแบบนี้ต้องจัดการให้สิ้นซาก